โพสต์ขายสินค้าหน้า Facebook แล้วเพื่อนไม่ช่วยซื้อ รู้ไหมว่าทำไมบางคนขายดีจังเลย บางคนทำไมถึงแบบขายไม่ได้เลยอ่ะวันนี้ก็มีคนมาปรึกษาหรือว่าถามโค้ชชิชานะคะว่าเพื่อนอ่ะไม่ช่วยซื้อเลยโพสอะไรไปก็สู้ๆนะสู้ๆนะสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะต้องกลับไปเช็คดูก่อนว่าข้อแรกคุณสร้างตัวตนหน้า Facebook ของคุณเป็นคนยังไง ถ้าเกิดคุณแบบว่าโพสต์ร้องขอแรงบันดาลใจหรือโพสต์เกี่ยวกับความเหนื่อยล้าอะไรก็ตามที่มันสื่อให้คนรู้ว่าคุณกำลังไม่ไหวนะกำลังท้อนะกำลังเหนื่อยนะไม่มีใครช่วยซื้อหรอกค่ะโอเคเขาอาจจะช่วยครั้งถึง2ครั้งเพื่อว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนกันเขาอาจจะช่วยซื้อแต่คุณรู้ไหมว่าไม่มีใครมาช่วยคุณซื้อของได้ตลอดชีวิตฉะนั้นข้อแรกเลยคุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนว่าคุณจะทำตัวเองให้เป็นคนยังไงแน่นอนคุณโค้ชขอกำลังใจผิดหวังท้อแท้เหนื่อยยากคุณก็จะได้กำลังใจเพื่อนก็จะมาเม้นคุณว่าสู้ๆนะสู้ๆนะแต่คุณไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาคุณไม่ได้สร้างความรู้สึก inspire ให้กับเขาว่าทำไมเขาอยากจะมาซื้อของกับคุณเขาอยากจะมาช่วยอุดหนุนคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะคุณนั่นแหละคือต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนอยากจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่ทำไมคนบางคนเนี่ยเขาขายดีจังเลยวันนี้กลับไปเปลี่ยนตัวเองก่อนถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้คุณเปลี่ยนสินค้าตลอดชีวิตคุณก็ขายไม่ได้ค่ะอยากจะบอกว่าโค้ชชิชาเองก็เคยเป็นคนนั้นที่แบบบ่นท้อแท้นู่นนี่นั่นกับชีวิตสุดท้ายได้แรงบันดาลใจจากคนอื่นสู้ๆนะแต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นขายดีขึ้นขายแบบซ้ำๆได้คุณต้องสร้าง inspire ทำให้คนอื่นรู้สึกจากภายในที่อยากได้สินค้าของคุณไม่ใช่คุณอยากจะรับแต่แรงบันดาลใจหรือว่าอยากจะรับแต่กำลังใจจากคนอื่นมันดูแบบคนละเกมเลยอะมันดูแบบว่าทำไมคนขายคนนี้ขาดแคลนเข้าใจว่าไม่มีใครอยากจะซื้อของของคนที่แบบว่ามีแต่ความขาดแคลนโหยหาตลอดเวลาฉะนั้นวันนี้กลับไปเปลี่ยนตัวเองก่อนนะคะข้อแรกเลยลองดูหน้าฟีด Facebook ว่าคุณสร้างตัวตนของคุณหน้าเฟซของคุณเป็นคนยังไงพยายามอย่าดราม่ากับชีวิตให้มากอันนี้คือเอาตรงๆที่โค้ชชิชาสร้างตัวมาได้เนี่ยก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนั่นแหละมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ยากหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะดีขึ้นแล้วก็จะทำได้และขายดีขึ้นแล้วก็จะมีคนเข้าหาคุณลุมล้อมซื้อคุณแล้วก็อยากสนับสนุนเกื้อกูลคุณนะคะโค้ชชิชาเจ้าของแบรนด์ดีท็อกซ์สมุนไพร XS1 นะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยขายดิบขายดีเนาะมันก็เป็นเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดด้วยนะถ้าเกิดเราเป็นต้นเหตุของความท้อแท้ความเสียใจความยากลำบากคุณก็จะได้คำว่าสู้ๆนะชอบเหรอฉะนั้นอย่าทำชีวิตให้มันเหนื่อยยากเงินมันหาง่ายทุกอย่างอ่ะมันง่ายแค่คุณทำตัวง่ายๆมีความสุขนะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะ